สวัสดีครับ พี่ดอลลาร์ พี่ดอลลาร์ครับ สุดหล่อ พี่ดอลลาร์ครับ เป็นอะไรแล้ว ออกมาจะเล่นอย่างเดียว อุ้ย ทำไมพี่ดอลลาร์ผอมอ่ะ ทำไมพี่ดอลลาร์ผอมมาลูก ลูกบ่าวครับ ลูกบ่าวนี่เก่งว่าเปื่อนไรปอกอ ไรนาน ใครไม่มั่วมันก็มันตัวใหญ่ ใครมีอาหารเอิญมานะพี่ดอลลาร์ ทำเปลือนะ บ่าว น้องดูน้องนี่เที่ยวแล้วลาว น้องเบส คุณพี่สีนิน พี่สี มา มาเร็วคนดี มา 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 สุดหล่อของคุณแม่ ลูกนิล ลูกกวักทรัพย์ โอ้ มา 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 รู้ไหม มา เออ ลูกนิล มา น่าเอ็นดูเลยพี่สีน น่าเอ็นดูนี่แหละนะ แต่ก่อนคิ้วทุกคนเออ จัดรุกโลกที่คิ้วพี่สีน แขวกกันเคี้ยกันว่างอีได้เกียงมันเนียน <laughs> มันอยู่ใกล้ไม่ตุระนะ แต่ก่อนรกบล็อก เดี๋ยวนี้สวัสดีเรียมขึ้นตะกิดอยู่ ใช่ไหมพี่ พี่สีของคุณแม่ น่ารัก น่ารัก ไป ไปหาน้องไปลูกไป นี่ถ้าเดินออกไปนี่บนนี่ตาม ไม่ใช่ได้เดินเต็มถนน ดีว่าบ้านเราอยู่ในซอย อันนั้น นี่เดี๋ยวถ้าเดินออกไปหาน้องเบสบนนี่ตามแน่เลย เดินกันเป็นลูกพรวนนี่ ไม่ให้ออกถนนใหญ่เลยที่ว่าไม่พานั้น แลเดินนะเนาะ นี่ลูกเองแหละ ลูกชาวบ้านอยู่ไหนนี่ ลูกชาวบ้านอยู่ไหนนี่ นัวทุกคน ลูกชาวบ้าน เดินตามแร่ ใครตามก็ตามเลย ใครตามก็ตามเลย รออีนอนนะ ลูกชาวบ้าน เฮ้ ทุกคนเนอะ วันนี้นะ เขามาข้างบ้านนั้นที่ว่าเอาไอ้ส้มไปเลี้ยงกัน เขาบอกว่าให้สั่งปอกคอให้เขาที จะมา เขาซื้อปลอกคอให้ส้มมัน ถึงก็เราก็อุ้มลูกชาวบ้านไปให้แลนะว่าปลอกคอเอาแบบนี้ มันประหยัดอะนะ แคดเอวแค่ตายยกลูกชาวบ้านวันนี้ แคดนะ ไรมันแน่น มันตัน มันทึก เฮ้ย มันแน่นเปรี๊ยะทุกคนเออ แล้วตัว ไม่ใช่ตัวนุยๆ นะ แล้วเฮ้ย แลดอลลาร์ผอมไปแล้ว ทุกกับลูกชาวบ้านมาอยู่ เนี่ยทุกคน แน่นเปรี๊ยะ แน่นแบบแน่นเปรี๊ยะ ไม่ใช่ธรรมดานะ มันคือแมวหรือหมู เอาจริงๆ วางนี่เริ่มยับอีเล่นนะนะ เขี่ยวานคนนั้น เขี่ยวานคนนี้นะ เอ็นดูแล พี่ปุ๋ยอยู่แน่ลูก ลูกชาวบ้านมาอยู่ พี่ปุ๋ยไม่หันเอิดเลย